สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีตังครับผมฝากสวัสดีสุภูทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะหนึ่งมันเป็นหยังเด้อพี่น้องมือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนบ่พี่น้องเอ้ยทางบ้านทางหยังทางนี้อากาศร้อนแฮงพี่น้องสี่สิบองศาใกล้สิเข้าไอ้เทศกาลสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยอากาศสิร้อนๆแหน่ วันนี้มาเว้าเรื่องการพัฒนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยนี่มีน้องคนคอมเมนต์ว่ามาถามว่าการเปรียบไก่เป็นหยังอืมเปรียบบ่ได้มักเสียเปรียบเขาเพิ่นว่ามาถามวิธีการเปรียบ มาถามผมผมก็สิในความคิดของผมเด้อพี่น้องเด้อแนะแนะนำเฉพาะมือใหม่เฮาพี่น้องอืมเว้าในตามความคิดเฮาเนาะพี่น้องเนาะการเปรียบไก่นี่เฮาอย่าเพิ่งใจร้อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่หม้องใดก็คือกันล่ะพี่น้องการเปรียบไก่เวลาเราเปรียบไก่เราต้องเชื่อมั่นในเจ้าของเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งใจร้อนมันเป็นหยังหนึ่งการเปรียบไก่นี่ไปเปรียบกับเซียนกับหยังพวกมือเซียนๆเขาเล่นพวกเขาเล่นจั่งซี้พี่น้องเราก็อย่าไปเชื่อเขาหลายเด้อพี่น้องเด้อบางคนเขาสิอยากเล่นเขายุให้เด้อพี่น้องอืมแนะนำเอาเลยเอาเลยเพิ่นว่าอืมอยากอยากได้แต่ได้ตีอืมแนะนำให้แต่เราตีการเปรียบอันนี้เราอย่าไปเชื่อผู้ใดหลายเด้อพี่น้องเด้อให้เชื่อเจ้าของอืมเจ้าของเป็นคนเลี้ยงเจ้าของเป็นคนเราเป็นคนเลี้ยงเองเราต้องรู้หนึ่งเราต้องรู้ว่าไก่เราถนัดแบบใดชอบเชิงชนแบบใดอย่าเพิ่งใจร้อนเด้อพี่น้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งเชื่อกับพวกเซียนพวกหยังเพิ่นคนรอบข้างอิหยังเพิ่นสิว่าอ๋อตีโลดตีโลดส่ำกันเท่านั้นนี่อืมเว้าไปเว้ามาเพิ่นยุเดะพี่น้องเราถ้าคนเลี้ยงไก่ใจเย็นเย็นนี่บอกมือเซียนๆเพิ่นเก๋าๆเพิ่นนี่ใจเย็นเดะพี่น้องเรามือใหม่เนี่ยคนใจร้อนร้อนไปนี่เพิ่นยุยุไปยุมาได้ชนแล้วเดะพี่น้องชนแล้วเสียเปรียบเขาโลดเดะพี่น้องอืมยามนี้พวกพวกเขาเล่นพวกพวกเขาเล่นเขาหยังจั่งซี้เขาสิเขาสิญ้องตั่วพี่น้องเขาสิยุเราใส่อืมเขาสิอยากอยากเล่นอยากหยังอือเขาก็ยุเขาก็บางคนอันนี้แบบใจร้อนจั่งซี้นะพี่น้องนะเขายุปานใดก็สู้เดะบัดนี้อืมจักน้อยจักใหญ่ใหญ่ปานใดก็สู้อืมเราก็อย่าไปอันนี้เชื่อพวกเซียนเซียนเพิ่นหลายเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันบ่ได้ตามใจของเราเราก็เอาไว้ก่อนพี่น้องเราบ่ได้ ลงสังเวียนมื้อนี้เราก็มีมีอีกมื้อถัดไปพี่น้องเลี้ยงบ่อึดดอกซุมื้ออืม ไป พิสูจน์สายพันธุ์บ่อึดดอกพี่น้องซุมื้อนี้มี เปิดหลายพี่น้อง อืมเราก็ลองเช็กแหน่ แต่คนละหมู่บ้านก็ได้พี่น้องซุมื้อนี้อย่าเพิ่งใจร้อน เราต้องเบิ่งไก่เรานำพี่น้องเบิ่งว่า ไก่เรานี่ มันถนัดแบบใดอืมมักเชิงชนแบบใดเราก็ต้องจับ พิจารณาเบิ่งก่อนพี่น้องอืมถ้าเรามัก เออถ้าว่าเรามักอันนี้มัน บ่ได้เปรียบเสียเปรียบมันก็มีได้เปรียบเสียเปรียบกันนิดๆหน่อยๆ มันก็ ชนกันได้เราก็ มันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเราก็ ถือว่าเรามันเข้าทางเรา บ่แม่นว่า เขาทั้งใหญ่ทั้งสูงเด้พี่น้องทั้งสูงทั้งใหญ่นี่ จั่งใดก็มันโอกาสชนะเขานี่มันน้อยเด้พี่น้อง การเปรียบเราก็ต้องใจเย็นๆอืม ว่าไก่เราต้องเบิ่งทางไก่เรานำ การเปรียบไก่อย่าใจร้อนเด้อพี่น้องถูกเพิ่นยุ ยุซ้ายยุขวาบางคนใจร้อนอืม ได้แล้วเสียเปรียบเด้พี่น้องเวลาเปรียบแล้ว สิได้น้อยกว่าสิได้น้อยกว่าเขาเขาได้ใหญ่ได้สูงกัน เวลาเราชนเราหยังแล้วมันแพ้มามา เราก็ ไปโทษไก่ก็บ่ได้เด้พี่น้องอืม ว่าเราเป็นคนใจร้อนบางผู้ใดเปรียบไก่ใจร้อน อย่า ใจเย็นๆพี่น้องเรา ถ้าเราบ่มักเราบ่ชอบเราก็บ่ เอาไว้ โอกาสหน้าพี่น้องอืมมื้อใหม่ก็มีไปมื้อใหม่ก็ได้พี่น้อง อย่าไปฟ้าวอย่าไปเร่งเรา เอาที่ว่าไก่เราถนัดอืม เรามักแบบนี้หรือว่าเรา ชอบหรือว่ามันบ่ได้เปรียบเสียเปรียบอืมมันสูสีกันหรือว่า มันแค่มัน ต่างกันแค่น้ำหนัก ขีดหนึ่ง การจับไก่นั่นน้ำหนักมันก็ มันก็มีเสียเปรียบอยู่พี่น้องบางคนก็ขีดหนึ่งสองขีดนั่นล่ะ อยู่ที่ว่า เราจับซุมื้อเด้อพี่น้องพยายามจับ จับตัวนี้เออ มีอยู่สี่ห้าตัวเราจับให้เบิดซุตัวพี่น้องเรา ชั่งน้ำหนักมือเรา ไก่ตัวนี้หนักประมาณนี้ไก่ตัวที่สองหนักส่ำใดตัวที่สาม เราจับดู๋ๆจับซุมื้อพี่น้องมันสิรู้ดอกน้ำหนักมือเรา เราสิ เราสิรู้นำมือเราเองทันทีดอกเราสิจับเบิ่งเรารู้พี่น้อง เปรียบเสียเปรียบอืม ถ้ามันบ่ได้เปรียบเสียเปรียบกันหลายมันสูสีกันก็ ทนได้อยู่พี่น้องอย่าไปให้มันเสียเปรียบหลายเสียเปรียบหลายก็ เวลามันแพ้มันหยังมาเราไปโทษไก่ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเราต้องโทษเจ้าของ ของเป็นคนเปรียบ เปรียบให้มันได้ทางเราจักน้อยๆแล้ว อืมเราถนัดจั่งซี้ก็มันก็บ่เป็นหยัง ทางเรามัก การเปรียบไก่ต้องใจเย็นอย่าไป รีบไปร้อน บางคนถูกเพิ่นยุยุยุใส่แหน่พี่น้องคนใจร้อน ได้ส่ำใดอืม ชนแล้ว แพ้มันมาไปโทษไก่เด้บัดอืม บ่โทษเจ้าของเด้บัด หาว่าไก่บ่เก่ง ก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ มันใกล้สิฮอดสงกรานต์ช่วงนี้เขาก็เลี้ยง หลายพี่น้องใจเย็นๆบ่มี มื้อนี้ก็มื้อหน้ามันก็มี อยู่ดอกพี่น้อง เราต้อง พยายามใจเย็นๆนะพี่น้อง อย่าไปรีบไปร้อนอย่าไปเร่งมัน มันบ่ได้ก็เอาไว้มื้อใหม่ จั่งใดก็ เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ยจะไปหาอาบน้ำมันหยังก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นำให้เด้อพี่น้องเด้อ